สวัสดีครับเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาขายยางพาราครับ ยางพาราเดือนเมษานะครับ สวนผมไม่ได้ปิดหน้ายางนะครับ ให้ทีมงานกรีดตลอดเลยครับเพราะว่า ถ้าว่าหยุดกรีดเดี๋ยวทีมงานไม่มีเงินใช้ครับคุณผู้ชม บรรยากาศสวนยางผมครับ นี่มีทั้งดอกไม้ด้วยครับ ดอกไม้เริ่มบานแล้วครับดอกทองอุไรครับมาปลูกปนกับ ต้นยางพารานะครับก็สวยดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เราไปกันเราจะเลี้ยวขวามือนี่แหละครับ โอ้ดูต้นกล้วยผมล้มนะครับโดนลมนะฮะต้นกล้วยพันธุ์อะไรหอมทอง มันไม่ทนแล้วครับมันสูงแล้วโดนลมสักหน่อยมันก็หักแล้ว นี่ผมจะเอาน้ำใน นั่นมาใส่ไว้นะครับเพราะว่าให้ เดี๋ยว ให้เด็กมาอุ้มเอาน้ำหน่อยครับ เด็กมาอุ้มน้ำหน่อย หนูอุ้มมาอุ้มน้ำลงใส่ ห้องน้ำหน่อย
น้ำเต็มวะ
ก็ วันนี้ได้กี่ถุงอ่ะ
เจ็ด
เฮ้ยเก่งนี่
จริงเหรอ
เก่งสิ
โอ้
พี่คุณผู้ชมดูทีมงานผมแต่ละท่านมันหน้ามันอ้วนหมดเลยเนี่ย ไอ้เจ้านี้ก็เจ้านี้มันหน้ามันอิ่มแล้วนะ
ไหน
เออดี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 
ตั้งนี่เหรอ
ตั้งไว้เนี่ยตั้งไว้นี่เนี่ยน้องชายพี่ เออดีละดีละอย่าให้ลงเดี๋ยวให้ลงอย่าให้ลง
เดี๋ยวเบิกนู่นก็ลงอีกแล้วพี่หมอ
ไม่หรอกครับไอตอนที่มันจะขึ้นตอนที่เราทำงานเบาๆเนี่ยมันขึ้นแน่ๆเดี๋ยวฝนพฤษภาหนูฝนลงแล้วทีนี้มันนี่คุณผู้ชมผมเอานี่มาเพื่อจะมา ทำลายต้นกอไผ่ข้างบนดอยนะครับ นี่ผมมาสะสมไว้นี่เพราะว่า ผมเอายา ฆ่าต้นไม้ใส่ก็ มันก็ไม่สำเร็จเท่าไหร่นะ ผมว่าสู้เราเอา
ไว้ล้างรถไหม
อะ เอาไว้ล้างรถอันหนึ่งหนูเก็บไว้อันหนึ่ง เดี๋ยวเอานี่ไว้เอาออก
เนี่ย
อันนั้นเอาไว้ในหน้ารถเดี๋ยวเราเอาไปล้างรถเผื่อน้ำที่นู่นไม่แน่นอนเพราะว่า น้ำอาจจะขาดแคลนได้
ไว้หน้ารถเหรอ
เออ อย่าไปชนกับน้องลูกชายพี่นะ <laughs> ไอ อันนี้เราเก็บไว้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม สะสมไว้ตรงนี้วันนี้ก็ ปิดประตูรถก่อนครับ มานี่วันนี้ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วพี่ลืมวันลืมคืนแล้วนี่
วันนี้วันที่
วันนี้วันอังคารใช่เหรอ22ครับคุณผู้ชม เดือนเมษา สวนเราก็ยังเอายางไปขายอยู่นะครับ เอาปิดประตูห้องน้ำด้วยอันนี้มันนั่นมานี่เอามานี่เอาไว้เผา คุณผู้ชมเนี่ยชีวิต ชาวสวนยาง พวกเราก็ กันแบบนี้ครับ เดี๋ยวให้ คุณผู้ชมพาไปดู ยางพาราหน้าแล้งครับได้เยอะอยู่ครับคุณผู้ชม ได้น้องคุณน้องบอกว่าทีมงานเราบอกว่าได้7 กระสอบ เนี่ยได้7 กระสอบเยอะเหมือนกันนะผมว่า7 กระสอบนี่เก่งนะนี่ ไม่มีใครสักเจ้าแล้วก็มีแต่เจ้าเราที่เรา นี่1 2 3 4 5 6 7โอ้วันนี้เรา มีเงินใช้แล้วครับวันนี้ไอ้หนูเท่าไหร่จ๊ะ วิสุดยอด
25พี่หมอ
25ครับคุณผู้ชมทางบ้าน
นั่นแหละมันเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
โชคดีโชคดีเพราะว่าสมัยก่อนผมเคยขายเดือนนี้นะครับ13 บาทนะครับโอ้โห13 บาทก็ยอมขายนะครับเพราะว่าเราไม่มีตังค์ใช้นะครับ อาทิตย์นี้ก็ คงจะล่ำลานะผมไปเอารถก่อนนะคุณผู้ชมลาไปก่อนสวัสดีครับ